สี่ข้อดีของการเป็นเป็ด Podcast อี พี สิบสาม นี้ผมจะมาแชร์นะครับว่าการที่เราเนี่ยทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับหรือว่าลักษณะนิสัยของการเป็นเป็ดเนี่ยนะครับที่เขาชอบพูดพูดกันว่าเออเป็นคนที่เป็นเป็ดนะครับมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับเผื่อใครที่อยากจะเข้าวงการนะครับมาเป็นเป็ดก็คือทำอะไรได้หลากหลายอย่างนะครับแต่ว่าไม่สุดสักอย่างนะครับวงการนี้เนี่ยมันเป็นยังไงและมันดียังไงต่อคนยุคปัจจุบันนี้นะครับ Podcast นี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ผมได้ไปอ่านนะครับข่าวมาว่ายุคนี้เนี่ยองค์กรเขาต้องการคนที่เป็นเป็ดเพราะว่าสามารถนะครับทำอะไรได้หลายๆอย่างครับเขาก็คือจะปลดพนักงานนะครับจะสังเกตว่า Google Facebook นู่นนี่นั่นนะครับก็ปลดพนักงานนะครับแต่เขาไม่ได้บอกนะครับว่าปลดคนตำแหน่งไหนนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนี้นะครับเจ้าของบริษัทนะครับเขาก็น่าจะพิจารณาในการที่จะจ้างเราเนาะเพราะว่าจ้างเราแล้วมันก็คุ้มนะครับทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะครับซึ่งผมก็กลับมามองตัวเองนะว่าเออถ้าผมตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเข้าไปทำงานในองค์กรนะผมก็ว่าตัวผมเองเนี่ยน่าจะมีคุณค่าพอสมควรเลยเพราะว่าผมสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับคือทำได้ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยทีเดียวนะครับในที่นี้หมายถึงว่าผมเองเนี่ยนะครับก็คือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำออนไลน์นั่นเองนะครับก็คิดว่าน่าจะพอตัวนะครับถ้าเข้าไปอยู่ในองค์กรแล้วเขาคงไม่ไล่ผมออกประมาณนี้นะครับซึ่งกว่าที่จะมาเป็นเป็ดได้นี่นะครับก็ต้องบอกว่านะครับคือทดลองทำมาเยอะมากพอสมควรนะครับสุดท้ายนะครับก็ไม่ได้ลึกสักอย่างนะครับแต่ว่าสามารถเอาตัวรอดแล้วก็สามารถทำรายได้เลี้ยงชีพตัวเองได้นะครับก็เลยสรุปข้อดีของการเป็นเป็ดมานะครับข้อแรกก็คือมองภาพรวมออกก็คือมองเห็นกระบวนการทั้งหมดเพราะว่าทำเองทุกอย่างนะครับผมเนี่ยก็คือข้อเสียก็คือผมไม่ได้มีลักษณะอุปนิสัยของการเป็นผู้ประกอบการนะครับผู้ประกอบการเนี่ยเขาจะใช้ในการที่ใช้เงินนะครับในการที่จะซื้อเวลานะครับก็คืออะไรที่เขาไม่ทำเองนะครับเขาก็จะจ้างมาเพราะว่าเวลาของเขามีค่าเนาะแต่ของผมเนี่ยนะครับผมเริ่มต้นจากการที่นะครับเป็นพนักงานประจำนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับผมก็เคยชินกับการที่ทำเองทุกอย่างนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมมองภาพรวมออกรู้ว่าอะไรอยู่ที่ไหนนะครับถึงแม้จะไม่รู้ลึกเนาะแต่ว่าก็รู้ว่าจะ Google คำว่าอะไรรู้ว่าจะต้องไปถามใครนะครับรู้ว่าจะต้องไปหาที่หนังสือเล่มไหนนะครับซึ่งมันก็ทำให้ผมเนี่ยนะครับสามารถบูรณาการได้ทุกอย่างทำทุกอย่างได้ตัวคนเดียวถ้าสมมุติว่าผมจะต้องจ้างใครสักคนมาทำงานแทนผมเนี่ยนะครับผมก็แค่หาคนที่เขามี skill นะครับในแต่ละจุดเนี่ยมาทำงานแทนผมนั่นเองนะครับผมสังเกตว่าตัวเองทำอะไรหลายๆอย่างนะครับเรียนรู้อะไรหลายๆอย่างถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ลึกทุกอย่างนะครับแต่พอมันถึงเวลาหนึ่งนะครับเมื่อเราจะต้องทำอะไรสักอย่างนึงสมมติว่ามันมีโอกาสขึ้นมานะครับเราไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆนะครับไอสิ่งต่างๆที่เราเคยเรียนรู้ในอดีตนะครับมันจะกลับมารวมตัวกันครับเหมือนกับเป็นจิ๊กซอว์นะครับจิ๊กซอว์ที่มันกระจัดกระจายแล้วมันก็รวมตัวนะครับรวมตัวกลายเป็นสิ่งที่เราเหมือนกับว่า ปิ๊งขึ้นมาเหมือนคนที่เขาบอกว่าฝึกนะครับฝึกทหารพันวันนะครับเพื่อรบวันเดียวนะครับก็คือระหว่างที่เราฝึกฝนนะครับระหว่างที่เรา ซึมซับอะไรต่างๆมานะครับมันยังไม่ค่อยชำนิชำนาญยังมองภาพรวมไม่ออกแต่พอถึงวันที่โอกาสมาถึงพอถึงวันที่เราจะต้องทำอะไรที่สำคัญจะเป็นจริงๆนะครับ skill ทุกอย่างเนี่ยมันจะมารวมตัวกันแล้วมันก็จะสร้างงานนะครับให้มันสำเร็จได้ในแบบของเราเองด้วยนะครับก็คือเราจะมีรูปแบบในการทำงานของเราเองนะครับก็คือมันจะเป็นเหมือนกับประสบการณ์นะครับก็คือถ้าเราเคยได้ยินพวกคนที่เขาเป็นนักธุรกิจอะไรเงี้ยนะครับบางทีเขาเรียกว่า gut feeling นะครับอะไรที่แบบว่าจากประสบการณ์นะครับจากเซนส์มันจะต้องเป็นแบบนี้นะครับอารมณ์มันจะคล้ายๆประมาณนี้นะครับก็คือมันจะปิ๊งเลยนะครับมันจะเห็นภาพของความสำเร็จนะครับซึ่งนะครับในหนังสือต่างประเทศเนี่ยเขาบอกว่านะครับเวลาจะทำอะไรก็ตามนะครับก็คือจะมองเห็นความสำเร็จเด่นชัดเลยนะครับเพราะว่ารู้เลยว่ามันจะต้องเดินไปอะไรยังไงนะครับลักษณะจะคล้ายๆกันนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับสมมติว่าผมมีสินค้าชิ้นหนึ่งนะครับผมเดินไปเห็นสินค้าชิ้นหนึ่งเนี่ยผมจะรู้เลยว่าผมจะเอาสิ่งนี้เนี่ยมาทำการตลาดมาหาเงินได้อย่างไรนะครับเช่นนะครับผมเห็นสินค้าหนึ่งชิ้นนะครับผมจะทำอะไรบ้างนะครับผมก็จะไปวิเคราะห์ keyword ครับว่า keyword เนี่ยนะมันมีปริมาณคนค้นหาเท่าไหร่นะครับมันมีเทรนด์ไหมนะครับมันอยู่ในช่วงขาขึ้นหรือว่าขาลงนะครับมันมีแนวโน้มนะครับที่จะเจ๊งหรือว่าจะกำลังจะพุ่งนะครับเราก็จะมองเห็นว่าเราจะใช้เครื่องมืออะไรที่ไหนอย่างไรนะครับเราจะไปวิเคราะห์ครับว่ามันมีคนทำหรือยังนะครับคนทำเขาทำเป็นยังไงบ้างนะครับข้อดีข้อเสียมีช่องว่างตรงไหนที่เราสามารถไปแทรกได้นะครับไปวิเคราะห์นะครับเว็บไซต์หลังบ้านนะครับไปดูหน้างานนะครับไปดูคอมเมนต์ไปดูการบริการหลังการขายนะครับซื้อสินค้าเข้ามานะครับเพื่อที่จะดูว่าเขามีจุดไหนที่ยังไม่ได้ทำและเราสามารถทำแล้วชนะเขาได้นะครับผมเอาสินค้านะครับไปทำการตลาดนะครับช่องทางไหนบ้างผมก็จะนึกออกหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์ออฟไลน์นะครับทำการตลาดยังไงเขียนแคปชั่นนะครับอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผมจะนึกออกตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับรวมถึงการวัดผลนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็ระบบหลังบ้านนะครับผมรู้นะครับว่าผมจะต้องไปหาข้อมูลเหล่านี้ยังไงและก็ใช้อะไรเพื่อที่จะให้งานที่ผมจะทำเนี่ยนะครับมันสำเร็จนี่ก็คือข้อดีของการเป็นเป็ดนั่นเองนะครับก็คือดันรู้มันทุกเรื่องนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งสักเรื่องเลยแต่ว่าก็สามารถทำให้มันเกิดผลลัพธ์ขึ้นมาได้นะครับซึ่งนะครับที่ผมรู้ว่านะครับไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่ผมรู้เนี่ยนะครับมันทำให้ผมเป็นเป็ดได้เนี่ยนะครับก็คือผมเอาสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเอาความรู้ที่ผมมีเนี่ยนะครับไปแนะนำให้คนอื่นครับปรากฏว่าคนอื่นที่ผมต้องการแนะนำให้เขาเนี่ยนะครับเขาถึงกับไปไม่เป็นเลยเพราะว่ากระบวนการมันเยอะมากยุ่งยากนะครับซึ่งนะครับก็เป็นช่องทางเหมือนกันว่าผมสามารถนะครับที่จะสร้างบริการเนี่ยนะครับให้บริการคนอื่นได้เพราะว่าผมดันไปรู้นะครับทุกอย่างซึ่งเป็นจุดที่คนที่เขาไม่รู้ทั้งระบบเนี่ยนะครับสามารถมาจ้างผมได้นะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเราทำงานในองค์กรเนี่ยนะครับคือเราไปอยู่มาตั้งแต่นะครับเป็นยามหน้าตึกอะไรเงี้ยนะครับจนทำไปนะครับทุกแผนกเลยนะครับแต่ของผมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้ทุกแผนกนะครับแต่ว่าทำไปจนถึงทุกกระบวนการของบริษัทกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งพอ เรารู้ทุกอย่างเนี่ยนะครับ ข้อดีก็คือเวลามันเกิดปัญหาใช่ไหมครับ เรารู้ว่าเราจะต้องไปแก้ตรงไหน เรารู้ว่าน็อตตัวไหนมันหลุด เราจะต้องไปขันตรงไหนนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือสิ่งที่คนเป็นเป็ดเนี่ยนะครับ เป็นทักษะที่ผมคิดว่าสำคัญมากๆเลยนะครับ ข้อดีของการเป็นเป็ดข้อที่สองก็คือปรับตัวเร็ว สามารถปรับตัวให้เข้ากับทุกสถานการณ์ได้ ถ้าเกิดอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็พร้อมที่จะต้อนรับของใหม่แล้วก็ทิ้งของเก่าได้ คือไม่อะไรอาวรณ์ในอดีตนั่นเองนะครับ คือคนเป็นเป็ดเนี่ยนะครับ มีลักษณะแบบหนึ่งก็คือยืดหยุ่นนะครับ ไม่ยึดติดกับความสำเร็จในอดีต เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ การที่ใจคิดไปแล้วว่าอะไรมันก็ไม่แน่นอนนะครับ มันเป็นวัฏจักรแทบทุกอย่างเนี่ย ก็เลยทำใจเตรียมไว้แล้วครับว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ ของผมเองเนี่ยนะครับ คือผมเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง แล้วผมก็รู้ว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วมันก็ดับไปนะครับ ผมประยุกต์ธรรมะเข้ามาใช้กับทุกอย่างเลยนะครับ ผมรู้แล้วว่าอะไรๆเนี่ยมันก็ไม่แน่นอน อะไรๆเนี่ยครับ มันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับ ก็เลยทำใจไว้ได้ตั้งแต่ต้นแล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ทำใจรอไว้เลยนะครับ พอเวลามันมาถึงเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ค่อยได้รับผลกระทบอะไรนะครับ ก็อาจจะมีตกใจบ้างนะครับ แต่ว่าก็เตรียมใจไว้แล้วอะนะครับ เตรียมใจไว้แล้ว เตรียมแผนสำรองไว้แล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้ถึงกับเศร้าโศกเสียใจอะไรมากนะครับ ทักษะนี้เกิดจากการที่ลงมือทำมามากครับ แล้วส่วนใหญ่เนี่ยล้มเหลวซะเป็นส่วนใหญ่ ตอนเริ่มต้นนะครับ ทำอะไรก็ตามนะครับ ดูแล้วเนี่ยมีแต่อุปสรรค พอเจออุปสรรคช่วงแรกๆนี่นะครับ ท้อใจนะครับ เสียใจนะครับ อยากจะเลิก แต่ว่าด้วยความที่เรากลัวความเปลี่ยนแปลง กลัวความล้มเหลวเนี่ยนะครับ เราทำให้เราเนี่ยนะครับ สู้ แล้วก็พอสู้แล้วเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เราคิดว่ามันแก้ไม่ได้ใช่ไหมครับ พอเวลามันผ่านไปสักพักนึงนะครับ เรามีความคิด เราปรึกษาคนอื่นนะครับ ปรากฏว่าปัญหาเหล่านั้นเนี่ยมันแก้ได้ เราก็พบแล้วว่าปัญหาทุกอย่างนะครับ มันแก้ได้ เพียงแต่ว่าเรายังหาไม่เจอ พอเราหาเจอเนี่ยนะครับ มันก็กลายเป็นว่า อ๋อ นี่ทุกอย่างในโลกเนี่ยเนาะ มันก็สามารถแก้ไขได้นะ เราแค่ยังไม่รู้วิธีแก้เท่านั้นเอง เราก็ต้องนะครับพัฒนาตัวเองนะครับ หรือว่าหาคนมาช่วยเพื่อที่ว่าจะแก้ปัญหานั้นได้นะครับ พอเจอกระบวนการแบบนี้บ่อยๆ ก็เลยทำใจได้นะครับ ชาชินกับความล้มเหลว ชาชินกับอะไรต่างๆที่มันปลดล็อก อะไรที่เราคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตของเรา แล้วเราก็ผ่านมันมาได้นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่านะครับ ไม่ยึดติดอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเตรียมตัวนะครับในการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับตัวได้เร็วกว่าคนอื่นเขานั่นเองนะครับ ข้อดีของการเป็นเป็ดข้อที่สามนะครับ ก็คือเป็นคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ถึงแม้จะรู้สึกฝืนในตอนแรก จะรู้สึกว่าไม่อยากจะทำเลย แต่ว่านะครับกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ เลยต้องเรียนรู้ครับ เลยต้องพยายามปรับตัวเองตลอดเวลานั่นเองนะครับ skill ที่ผมรู้สึกว่าผมไม่น่าจะไหวเลยนั่นก็คือผมไปเรียนรู้เรื่องของคริปโตนะครับ คริปโตเคอเรนซีต่างๆนะครับ ตอนแรกนี่ไม่รู้เรื่องเลยครับ พอเทรนด์ของโลกมันเป็นแบบนั้นนะครับ ผมก็เข้าไปเรียนรู้นะครับ ก็เข้าไปเรียนรู้แล้วก็สามารถทำเงินกับมันได้นะครับ อะไรต่างๆนะครับ ที่คิดว่าตอนแรกนะไม่น่าจะทำได้นะครับ ปรากฏว่าพอค่อยๆเรียนรู้นะครับ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ เปิดรับแล้วก็เปิดใจ เรียนรู้อย่างอดทนพัฒนาอย่างสม่ำเสมอนะครับ ก็เป็นทักษะที่ติดตัวมานะครับ คือคริปโตเนี่ยนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็คิดว่ามันคืออะไรไม่รู้เรื่องเลย ก็ลองศึกษาวันละนิดวันละหน่อยนะครับ skill ที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือค่อยๆเรียนรู้นะครับ ไม่ต้องคิดว่าจะต้องเป็นคนที่ชำนิชำนาญที่สุดในตลาดนะครับ แต่ค่อยๆเรียนรู้ซึมซับไปทีละเล็กทีละน้อย ผมเนี่ยจะมีความเชื่อในเรื่องของการปรับเปลี่ยนทีละน้อยนะครับทำอย่างสม่ำเสมอ มีทฤษฎีหนึ่งที่ผมฟังแล้วผมก็คิดว่ามันเป็นทฤษฎีที่เป็นเรื่องจริงก็คือ butterfly effect นะครับ ผีเสื้อกระพือปีกหนึ่งทวีปสามารถนะครับสร้างทอร์นาโดอีกฝั่งหนึ่งโลกหนึ่งได้นะครับ ข้อคิดที่ได้จากทฤษฎีนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ แต่ผมคิดว่านะครับทุกการเปลี่ยนแปลงนะครับทีละเล็กทีละน้อยนะครับ จะสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต ก็เหมือนกับปีกผีเสื้อนะครับ ที่เขากระพือปีกเล็กๆ อีกฝั่งโลกสามารถสร้างทอร์นาโดได้ skill นี้แหละ ที่มันฝังอยู่ในหัวผมดังนั้นเนี่ยเวลาที่ผมเรียนรู้อะไรใหม่ๆอยู่เสมอเนี่ยนะครับ ผมก็จะนึกถึงผีเสื้อกระพือปีกว่าเออเฮ้ยผีเสื้อมันยังกระกระพือปีกมันตัวเล็กนิดเดียวเองนะครับ บีบเบาๆก็ไม่อยู่ละนะครับ ก็เหมือนเราเรียนรู้อะครับ เราก็ค่อยๆเรียนรู้ แต่ว่าทำสม่ำเสมอ สักวันหนึ่งมันจะกลายเป็นอะไรที่พลิกฟ้านะพลิกแผ่นดินได้ อันนี้ก็คือ skill ที่ผมมีอยู่ตอนนี้นะครับ สุดท้ายนะครับ ข้อดีของการเป็นเป็ดก็คือเป็นคนที่อดทนสมบุกสมบันนะครับ ไม่ย่อท้ออะไรง่ายๆนะครับ คือคนเป็นเป็ดเนี่ยนะครับทำอะไรหลายๆอย่างครับ ดังนั้นก็ต้องยอมรับเลยว่าการที่จะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับก็คือทำทุกอย่างเนี่ยทำทีละอย่างครับ แต่พอทำไปหนึ่งอย่างใช่ไหมครับ มันต้องใช้เวลาในการที่จะค่อยๆเรียนรู้นะครับ ทฤษฎีผีเสื้อกระพือปีกก็ค่อยๆเรียนรู้ทีนิดทีนิดทีนิดถูกไหมครับ แต่ไอการเรียนรู้ทีนิดเนี่ยนะครับ แต่ละวันเนี่ยนะครับ มันเรียนรู้ไปพร้อมๆกันหลายๆอย่างครับ ก็คือทำอย่างหนึ่งให้มันอยู่ตัวแล้วนะครับ แล้วมันก็ทำงานของมันไประหว่างนี้เนี่ยก็ไปเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ลักษณะเหมือนกับว่าเป็นคนที่นะครับรักการเรียนรู้แล้วก็พัฒนานะครับ จะหยุดไม่ได้นะครับ ถ้าวันและเวลาใดมันว่างเกินไปเนี่ย ก็รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยหยุดพัฒนาละ มันก็เลยจะต้องไปขวนขวายว่าเออมันมีอะไรนะครับ ลักษณะมันจะคล้ายๆกับ Shiny Object Syndrome นะครับ ก็คือเรียนรู้ชอบอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ อะไรวิบวับวิบวับนะครับ Shiny Object นะครับ มันวิบวิบวับนะครับ ก็เข้าไปดูนะครับ แต่ข้อแตกต่างก็คือจะอยู่กับมันนานกว่าพวกที่เป็น Shiny Object Syndrome นะครับ คนที่เป็นเป็ดเนี่ยจะอยู่กับมันนะครับนานนะครับ อยู่ไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ล้มเลิกแต่ดูมันเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งทักษะนี้เนี่ยมันเกิดจากการที่ผมไปเรียนทำ เอส อี โอ เมื่อก่อนผมจะทำบล็อกทำบล็อกทำเว็บไซต์นะครับ การทำ เอส อี โอ เนี่ยมันเห็นผลช้านะครับ ถ้าทำแบบ White Hat ก็คือทำแบบธรรมชาตินะครับ มันจะต้องมีอย่างน้อยเนี่ยหกเดือน หนึ่ง ปีละนะครับ เขียนบทความนะครับทำ backlink โน่นนี่นั่น มันมีการอัปเดตอัลกอริทึมของ Google ก็ต้องเรียนรู้นะครับ ใช้ระยะเวลากว่ามันจะเห็นผล ผมเนี่ยนะครับ กว่ามันจะเห็นผลอะเป็นปีเลยครับ ซึ่งผมทำทิ้งเอาไว้ มันก็ทำงานของมันไปจนสักวันหนึ่งนะครับ มันเกิดผลลัพธ์ ผมได้เงินจากมันนะครับ มันทำให้ผม get เลยว่า ชีวิตผมเนี่ยนะครับทำอะไรก็ตามนะครับความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆแต่ว่าทำไปจะต้องอดทนและเดี๋ยวผลลัพธ์อ่ะมันจะเกิดขึ้นเองซึ่งมันก็ทำให้นะครับผมมาปรับใช้กับชีวิตของผมว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยจะต้องอดทนจะต้องมีอุปสรรคมันจะต้องใช้เวลาเรียนรู้ไม่ว่าอะไรก็ตามซึ่งมันเป็นอย่างนั้นทุกอย่างจริงๆนะครับผมก็อยากจะเรียนรู้วันเดียวแล้วมันก็สำเร็จเลยเนาะแต่ว่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะชีวิตมันลำบากกว่านั้นนะครับแต่ด้วยความอดทนนะครับจำได้ว่าช่วงแรกในการอดทนเนี่ยนะครับประมาณห้าปีเลยทีเดียวกว่าที่การทำธุรกิจออนไลน์ของผมเนี่ยนะครับมันจะเติบโตจนสามารถพอเลี้ยงชีพได้จนออกมาทำงานเป็นอาชีพส่วนตัวได้นะครับห้าปีครับและใช้เวลาทั้งหมดนะครับสิบห้าปีกว่าอะไรต่างๆนะครับมันจะรวบรวมมาเป็นจิ๊กซอว์ที่ผมได้บอกไว้ตอนต้นก็คือพอทุกอย่างมันถึงเวลาของมันนะครับไอสิ่งที่เราอดทนนะครับลงมือทำต่างๆนะครับมันมาขมวดปมกลายเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งแผ่นหนึ่งภาพเลยนะครับนั่นก็คือไอ้ภาพเซียนเป็ดที่เพื่อนๆเห็นทุกวันนี้แหละครับใช้ระยะเวลาเนี่ยสิบกว่าปีนะครับดังนั้นเนี่ยครับถ้าใครทำได้แค่เดือนสองเดือนแล้วเลิกนะครับก็ต้องบอกว่าอาจจะเร็วเกินไปนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าใครจะมาทางสายเป็ดนี่นะครับอันนี้ก็ต้องอดทนพอสมควรนะครับแต่ยุคนี้ผมว่าเร็วกว่าเมื่อก่อนเยอะนะครับเพราะว่าอะไรหลายอย่างเนี่ยนะครับมันพร้อมหมดละที่เหลืออย่างเดียวก็คือวินัยนะครับแล้วก็การลงมือทำทันทีนะครับส่วนข้อเสียนะครับมีไหมก็มีเยอะเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ขอพูดในคลิปนี้แล้วกันถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตอนนี้นะครับสนใจจะฟังข้อเสียของการเป็นเป็ดเนี่ยนะครับก็ลองคอมเมนต์บอกผมได้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำพอดแคสต์อันใหม่นะครับที่เกี่ยวข้องกับการรวบรวมข้อเสียนะครับของการเป็นเป็ดมาแชร์กันโอเคพอดแคสต์นี้ก็มาคุยสบายๆนะครับว่าการเป็นเป็ดเนี่ยนะครับมันมีข้อดีอะไรบ้างนะครับแล้วก็การเป็นเป็ดเนี่ยมันเจออะไรมาบ้างนะครับในส่วนตัวของผมนะครับจนผมเอาสิ่งที่ตัวเองเป็นเนี่ยนะครับเอามาตั้งเป็นชื่อช่อง YouTube ช่องอะไรต่างๆนะครับสร้างแบรนด์ของตัวเองนะครับกลายเป็นเซียนเป็ดซะอย่างนั้นนะครับอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปด้วยนะครับ